เพราะฉะนั้นจึงได้เตือนพี่น้องชาวไทยเสมอถึงเรื่องการปฏิบัติตัวในนามของชาวไทยซึ่งเป็นลูกชาวเป็นชาวพุทธลูกชาวพุทธว่างั้นเถอะ ขอให้มีกฎมีเกณฑ์บ้างอะไรก็ดี อย่าสุ่มสี่สุ่มห้าดังที่เคยเป็นมานี่เป็นเรื่องของกิเลสเหยียบย่ำทำลายตัวเองและส่วนรวม ให้เสียไปจนกระทั่งจะเสียให้จมหมดได้เพราะอำนาจของกิเลส เหมือนกับไฟได้เชื้อ ไฟไม่เคยถอยเชื้อใสก็ไม่ใสมาถึงนั่น กิเลสไม่เคยถอนไม่เคยถอยเรื่องรายได้ของมัน ความโลภนั่นเพื่อรายได้ ไม่พอใจก็โกรธเครียดแค้นนั่น นี่เป็นตัวสำคัญ ยังขอให้พากัน ระมัดระวังรักษาตัว สมลูกชาวพุทธอยู่เป็นขั้นขั้นตอนตอนของผู้รักษาศาสนา พระเรียนว่าตามหลัก ตำราธรรมวินัยคือองค์ศาสดาโดยแท้แล้ว เรียกว่า 100% เลยเรื่องพระวินัย 100% ทำก้าวเดินตามกำลังของตน โดยลำดับลำดาไม่ใช่เพื่ออ่อนแอนะก้าวเดินเรื่อยเรื่อย จากนั้นกับประชาชนญาติโยมก็ มีกฎมีเกณฑ์ยังไงที่จะปฏิบัติให้เป็นสาระแก่ตนและส่วนรวม ก็ต้องปฏิบัติทุกผู้ทุกคนมีกฎมีเกณฑ์ มีเหตุมีผล มีขื่อมีแปรแล้วก็ ค่อยเป็นไปเรื่อยๆแล้วจะคอยชินต่อนิสัยของเรา แล้วก็ต่อไปลูกหลานก็จะมารับมรดกอันดีงาม ที่มี ขอบมีเขตนี้ไปปฏิบัติบ้านเมืองก็จะมีขอบเขตอันดีงามนี่แหละศาสนารักษาทุกแง่ทุกมุม ก็คือรักษาโลกทั้งหลายนะ โลกนี้มันพิลึกนะ โลกไม่มีประมาณโลกเป็นฟืนเป็นไฟต้องเอาธรรมมาเป็นน้ำดับไฟ ให้พอ สงบ ลงพออยู่ได้ที่จะทำให้ดับหมดได้จริงๆมันไม่ได้ ก็ต้องให้ดับพออยู่ได้ทนได้นี่ ท่านผู้ที่ดับไปหมดก็ ภัยก็หมดโดยสิ้นเชิง อย่างพระพุทธเจ้าพระอรหันต์เรียกว่าหมดโดยสิ้นเชิง ตลอดไปเรียกว่านิพพานเที่ยง คือพอตลอดเลย ท่านว่าเที่ยงตลอด นี่ พวก เราชาวพุทธก็ก้าวเดินไปใครจะค่อยระงับดับทุกข์ไปด้วยอาจด้วยธรรมตามกำลังความสามารถของตนมากน้อยเพียงไร ก็ควรนำมาระงับดับอย่าพากันส่งเสริม เสียหายมากทีเดียว ธรรมมีแต่ความส่งเสริมบำรุงอย่างเดียวนะไม่มีคำว่าเสียหาย บั่นทอนไม่มี แต่กิเลสมันแทรกเขาแทรก กิเลสเนี่ยกำลังของมันมากยิ่งกว่าธรรม เพราะงั้นโลกถึงมีแต่ความเดือดร้อนไปที่ไหนร้อนร้อน เราว่าแต่ความเดือดร้อนเดือดร้อนเฉยๆแล้วไม่ได้ดูสาเหตุของความเดือดร้อนเป็นมาจากอะไร นี่ถ้าทำจับก็เป็นมาจากกิเลสแน่ กิเลสลดไปมากน้อยความเดือดร้อนก็จะลดลงลดลง กิเลสก็คือตัวความ ลืมเนื้อลืมตัวตลอดเวลานั่นแหละ อะไรๆมีไม่พอให้กิเลสลากไปลากไปหาคือหาแปรไม่ได้ตกทะเลหลวงตูมเลย นี่แหละจึงเสียมาก เราเคยเตือนเสมอการนำพี่น้องชาวไทยคราวนี้ก็รู้สึกว่าไม่บกพร่องในการนำของเรา ทางด้านวัตถุก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยให้ถึงจุดถึงหมายมีคือมีแปรเหมือนกัน เช่นคราวนี้จะให้ได้ทองคำน้ำหนัก10 ตัน ทองคำน้ำหนัก10 ตันดอลลาร์10 ล้านนี่ก็คือขอบเขตเหตุผลคือแปรของชาติไทยเรา นี่ก็นำเข้าจุดนี้แน่นี่เรียกว่าทางด้านวัตถุ ทางด้านธรรมะก็สอนแทรกกันไปโดยลำดับ ให้ระมัดระวัง ร่างกายของเราชีวิตของเราเป็นสมบัติของเราเราเป็นผู้ ระมัดระวังรักษาและบำรุงไม่ใช่ทำลาย แล้วต่างคนต้องระมัดระวังรักษา ไม่ทำลายตน ทุกสิ่งทุกอย่างอย่าเข้ามาเป็นการทำลายตนด้วยการกระทำของตน นั่นท่านก็สอนไว้อย่างนั้น การปฏิบัติให้มี ธรรมเป็นเครื่องระลึกบ้างสติธรรมเป็นสำคัญ สติธรรมจ่อลงไปตรงไหนปัญญาธรรมจะค่อยกระจายออกไป เพราะสตินี้จ่อลง ความรู้นี่จะค่อย แยกออกไปทีนี้ก็เป็นทางด้านปัญญาเพราะสติความรู้ตั้งแล้ว ทีนี้ความรู้จะกระจายไปไหนก็เป็นความรู้ของสติสติ มันไม่ผิดพลาดนะถ้าเป็นความรู้หลักธรรมชาตินี้มันก็เหมือนกับความรู้ไส้เดือนบุ้งกือนั่นแหละ คืบคลานไปอย่างนั้นแต่หาจุดที่หมายไม่ได้ คือไส้เดือนบุ้งกือนั่นน่ะเห็นไหมล่ะมันคืบคลานไปตามทาง นั่นแหละความรู้ของสัตว์โลกที่มืดบอดเต็มที่ไม่มีบาปบุญติดหัวใจเลยก็มีแต่เป็นอย่างนั้นสภาพนั้นใครต้องการไหมล่ะ ไอ้พวกไส้เดือนบุ้งกือเขาคืบคลานอยู่ตามทางใครต้องการไหมล่ะพิจารณาสิ นั่นละเรื่องความไม่มีคุณค่าเลยในหัวใจของเราไม่มีการระมัดระวังรักษาปล่อยเนื้อปล่อยตัวจนกลายเป็นไส้เดือนบุ้งกือไปเลยนะ ไม่มีค่าอะไรเลย เราต้องพากันระมัดระวัง มัน สะดวกสบายก็คือเมืองไทยเราตั้งแต่ปู่ย่าตายายมาเราพิจารณาในพงศาวดารเราก็ดูนี่นะ เราดูเรารู้มาหมด เรื่องพงศาวดารของชาติไทย เดี๋ยวนี้จำชื่อเมืองอะไรๆที่แยกแยะกันมาไงไม่ได้นะ เราดูมาหมดแล้ว ชาติไทยของเราเป็นมายังไงออกมาจากที่ไหน เราดูพงศาวดารมาโดยลำดับนะต้นตอนจริงเป็นกอเดียวกันหมดนั่น ไม่ว่าจะแยกไปภาคไหนภาคไหน ออกมาจากต้นตอเดียวกันแล้วก็แยกนั้นมีหัวหน้ามีหัวหน้าแยกไปแยกไป ต้นตอเป็นกอเดียวกันนั่น เวลาแยกไปก็มีหัวหน้า หัวหน้าปกครอง นี่สุดท้ายหัวหน้า ทะเลาะกันก็เกิดความกระทบกระเทือนถึงบริษัทบริวารเลยยกกันเป็นพวกเป็นพรรคเป็นเหล่าไปเลยพวกนั่นเป็นนั่นพวกนี้เป็นนี่นี่ออกจากหัวหน้านะ ไม่ใช่ออกจากใครไม่ใช่ออกจากกอนะออกจากหัวหน้า พาตะเราบอกแว่งออกรบกันคนนั้นแพ้คนนี้กันนะดูถูกแย่ยามกันในอวัยวะของตัวเองนั่นแหละดูถูกแขนซ้ายยกยอแขนขวานั่น ก็อวัยวะเดียวกันแขนซ้ายแขนขวากอเดียวกันของอวัยวะเดียวกัน นี่แหละแล้วก็ทะเลาะกัน นี่เป็นคนนั่นนี่เป็นคนนี่แยกไปเลยจากหัวหน้านะ เราดูมาตลอดเพราะงั้นเราจึงไม่เคยสนใจกับเรื่องนี้หัวหน้าเป็นหลักใหญ่ เราจุดเอาจุดนั่น การปกดูแลชาติบ้านเมืองดูด้วยความเป็นธรรม บำรุงด้วยความเป็นธรรม อย่างนี้นานแล้วดูพงศาวดารนะ เราดูนานยังไม่ได้ดู แต่จำได้เล็กๆน้อยๆเช่นชื่ออย่างนั้นแปลก แตกแยกไปตรงไหนไหนนี่ลืมไปหมดเดี๋ยวนี้ พอจับได้ว่าแยกไปอย่างนั้นนี่มากขึ้นอยู่กับหัวหน้าเท่านั้นแหละ มีหัวหน้าหัวหน้านี่ หัวหน้าทะเลาะกันบริษัทบริวารก็ทะเลาะกันแขนซ้ายแขนขวาตีกัน ที่นี่ก็แขนขวาแขนซ้ายดูถูกเหยียดหยามย่ำยีกันล่ะที่ในอวัยวะเดียวกัน นี่แหละเมืองไทยเราเป็นอย่างนั้นนะ ให้พากันจำไว้เสียนะ มันมีตั้งแต่เหยียบย่ำทำลายอวัยวะของตัวทั้งนั้นนะ เพราะเป็นอวัยวะเดียวกันกอเดียวกัน ออกมาแล้วกลับมาตีกันแขนซ้ายแขนขวามาตีกันใครได้แพ้ได้เกียรติที่ไหนจากความแพ้ความชนะในระหว่างแขนซ้ายกับแขนขวา รบกันตีกันฟันกัน แขนซ้ายแขนหนึ่งกุดลงไปแขนขวายกธง แดงขึ้นมาสง่างามมันงั้นได้ไหมมีไหม เอาถ้าว่ามีออกไปนี่ดูที่ให้เขาไปตัดแขนหนึ่งอะไรให้ยกชูแขนหนึ่งขึ้นมาอวดโลกได้ไหม นั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นแหละ เราจึงให้มีความกลมกลืนพร้อมเพรียงสามัคคี กันยึดกอยึดหลักนี้ไว้ให้ดี บ้านเมืองเราจะมีขื่อมีแปรแน่นหนามั่นคง ไอ้เรื่องความดูถูกหยามมันก็เกิดขึ้นจากที่ว่าตัดมันออกที่ อันนี้เป็นสิ่งทำลาย ไม่ใช่สิ่งส่งเสริมบำรุงให้แน่นหนามั่นคงตัดออกตัดออกอะไรที่จะเป็นความแน่นหนามั่นคงในสกลกายของเราหามาบำรุงหามารักษานั่น จึงสอนให้มีความสามัคคีเป็นสำคัญ แล้วธรรมที่ครอบโลกสัพเพตานมาสัตว์ทั้งหลายนี่ครอบหมดเลย ละเอียดลอ นี่สั่งสอนทางด้านธรรมะ เราก็สอนเต็มเม็ดเต็มหน่วย ไม่ได้มีข้อต้องติในการสอนของเรา การสอนลงไปในธรรมทุกครั้งเราไม่เคยสงสัยว่าเราสอนนี่ผิดไปผิดไป จากหลักความจริงที่มีอยู่และที่พระพุทธเจ้าสอนไว้แล้วเราสอนอย่างไง ผิดหรือถูกกัน แยกแตกแขนงกันไปผิดพลาดประการใดบ้างเราไม่มีสงสัย กลางออกมาจากหัวใจอย่างเดียวกันจากการปฏิบัติธรรมรู้ธรรมเห็นธรรมด้วยกัน แล้วจะผิดไปไหนนั่น เพราะฉะนั้นเราถึงยกมือขึ้นเลย แม้พระพุทธเจ้าประทับอยู่ข้างหน้าก็ไม่ทูลถามจะถามอะไรก็ของอันเดียวกันนั่น ท่านสอนเพื่อให้รู้ของอันเดียวกัน ไม่ได้สอนให้รู้แตกแยกจากกันพอจะมาทะเลาะกันในคำสอนพระเจ้าพระองค์เดียวกันไม่เคยมี สอนลงในจุดเดียวกัน ใครรู้ขึ้นมาก็อ๋อทันทีเลยนั่นมันหายสงสัยตรงนั้นแหละสันทิฏฐิโกฟังสินะ จะรู้เองประจักษ์เจ้าของหายสงสัยจากธรรมที่ พระองค์ทรงสร้างมาแล้วด้วยสันทิฏฐิโกของพระองค์เองเป็นปฐมฤกษ์ปฐมมงคล แล้วก็มาสอน บรรดาสัตว์ทั้งหลายให้ประพฤติปฏิบัติผลดีผลชั่วจะรู้ขึ้นในตัวเองนั่น ถ้าไม่สนใจปฏิบัติตายทิ้งเปล่าแล้วนะ การสอนโลกเราก็สอนเต็มเม็ดตั้งแต่ทำพื้น ทุกขั้นทุกขั้นทุกขั้นของธรรม จนถึงกาแจงหม้อเล็กหม้อจิ๋วทะลุพุ่งเลยสอนหมด เพราะอะไรจึงสอนหมดพูดมันจริงก็เคยพูดมาแล้วมันเต็มอยู่ในหัวใจแล้วใจบกพร่องที่ตรงไหนว่าหยิบไม่ถูก ก็ของอยู่กับตัว ยื่นออกไปก็ออกมาจากมือตัวเองนั่น กำไว้ก็อยู่ในมือตัวเอง ทำอยู่ในหัวใจยื่นออกไปกระจายยื่นออกไปเก็บไว้ก็จะด้วยเหตุผลกลไกที่เหมาะสมก็ทำและหัวใจเป็นผู้เก็บเองกระจายไปเพื่อประโยชน์แก่โลกก็เป็นหัวใจที่กระจายไปเองคือแสดงธรรม ที่แจงบอก ให้ทราบความถูกความผิดอะไรนั่นเรียกว่าธรรมกระจายออกไป ที่เก็บไว้ก็เหมือนน้ำในตุ่ม เย็นฉ่ำอยู่ในนั้นแหละ ต้องการอะไรก็เก็บออกไป นี่ก็เลยพยายามช่วยมาเต็มเม็ดเต็มหน่วย ทางด้านวัตถุก็เต็มเม็ดเต็มหน่วย ทางด้านธรรมะก็ สอนเต็มเม็ดเต็มหน่วยเราไม่สงสัยในการสอนโลก สอนเต็มเม็ดเต็มหน่วย ตามขั้นภูมิตลอดทะลุเลยก็เอาว่างั้นเลย เอาว่ามาว่างั้นเลย อย่างที่เราพูดตะกี้เมื่อเราเร็วนี่ยกตัวอย่างเช่น ลูกชาวพุทธเราโดยหลักธรรมชาตินั่นเขาปฏิบัติตามอรรถธรรมโดยหลักธรรมชาติเหมือนกันทำแค่เป็นหลักธรรมชาตินะเสกสรรปัญญาแง่นั้นนี่ขึ้นมานะมันเป็นกิ่งก้านสาขาของธรรม ธรรมแท้จะปรากฏที่ใจกิเลสแท้ปรากฏที่ใจแก้ไขตรงนั้นแล้วบริสุทธิ์ที่ใจ หลังที่เขาปฏิบัติเขาเล่ามา เขาปฏิบัติแล้วเขาเล่ามาเล่ามาตามเหตุผลกลไกที่ถูกต้องงามจนกระทั่งทะลุไปเลย เราก็ไม่มีที่ค้านเขา เขาก็ไม่เล่าให้ฟังแล้วเขาก็ไม่เคยมาถามเราก็ต่างคนต่างไม่สงสัยกันนะ เราก็ไม่สงสัยเขา เขาก็ไม่สงสัยเขาว่าพอจะมาถามเราหรือจะมาทดลองภูมิของเราเขาก็ไม่เห็นมี นั่นแหละหลักธรรมชาติใครรู้ที่ไหนก็จริงในตัวเอง 100% เหมือนกันหมด นี่ละสันทิฏฐิโก จำเป็นอะไรจะต้องหาใบประกาศนียบัตรมาติดที่นั่นติดที่นี่ ถ้าติดมันก็จะไม่มีอะไรใบประกาศนียบัตรเอาวัดป่าบรรดาก่อนนะสมมติว่าติด ติดนี่เขียนวันยังค่ำมันจะครบไหมนะในครัวนี่มีกี่คน ที่อยู่ในครัวแล้วพระนี่มีกี่คน มีกี่องค์ แล้วหมามีกี่ตัว ไก่มีกี่ตัวไก่มีลูกกี่ตัว กระจ้อนกระแตมีลูกกี่ตัวเข้าใจเลยนี่ประมวลที่จะเขียน อันนั้นนะเขียนใบติดประกาศเข้าใจไหม เขียนติดประกาศประกาศประกาศคือทางหมอนเขาก็ยกไม้เอาไว้คอยตีหน้าผากคนเขียนในหมอนก็บอกว่าอย่ายุ่งเข้าใจไหมคือมันนอนมาจนหมอนแตกหมอนมันจะเกิดเรื่องเกิดราวไปเห็นนั้นมันเงือดเงื้ออันนี้กาตุนเอาไว้ว่ามานี่จะตีหน้าผากนะหมอนแตกเพราะหัวพวกแกที่ขี้เกียจนั่นแหละเข้าใจไหมพวกนี้พวกขี้เกียจมาก ต้องได้ติดประกาศไว้เต็มละในวัดในวา โอพระองค์ไหนก็เหมือนกันจะมีตั้งแต่ประกาศอย่ายุ่งอย่ายุ่งเข้าใจไหมคือมันหมอนแตกเพราะหัวของพวกเธอละความขี้เกียจขี้ค้าน พวกเตียงพวกตังอะไรที่หลับที่นอนมีแต่ขาดอีลุยชุยแสกเพราะพวกนี้ กินไม่ถอยนอนไม่ถอยหลับไม่ถอยขี้เกียจไม่ถอย ความยุ่งกับเสื่อกับหมอนไม่ถอยมันต้องได้เขียนประกาศเอาไว้หน้าถ้าเขียนประกาศก็จะเป็นอย่างนี้แล้วเป็นยังไงเขียนทั้งวันเอารู้สู้ทีนะ ตั้งแต่เขียนลูกไก่ตัวเดียวมันก็ไม่พอไก่มันก็ยุ่ง มันห้ามไม่ไปยุ่งกับมันเข้าใจ พวกเรานี่พวกกองยุ่งใจไหม นี่จึงไม่เขียนไปอย่างนี้นี่เราสอนเรา ด้วยปากเนี่ยให้จำกันนะให้ฝึกหัดอยากเป็นคนดีอย่าอยู่เฉยๆนะ ต้องมีการฝืนนะความชั่วเนี่ยบีบลงบีบลงการฝืนนี่เพื่อแก้ตัวเองให้รอดเล็ดรอดออกจากความชั่วต้องฝืนกันไม่ฝืนไม่ดีไม่มีค่าเลยมนุษย์เรา พระพุทธเจ้าท่านสอนมาแล้วฝึกจนว่า สลบสามหนเห็นไหมล่ะ พระสงฆ์สาวกแต่ละองค์ละองค์ อุ้ยน่าสลดสังเวชนะความเพียรของท่านนะ นั่นแหละคือฝืนทางนั้นฟัดกับกิเลสกิเลสกองทัพใหญ่ธรรมะก็กองทัพใหญ่ซัดกันเลยซัดกันเลย ถ้าปล่อยให้เหมาะกับกิเลสแล้วเหยียบแหลกกิเลสเหยียบแหลกหาความสุขไม่ได้นะ ตื่นนอนขึ้นมาถึงค่ำได้ความสุขอะไรบ้างไหมวันนี้ไม่มี มีแต่ความยุ่งเหยิงวุ่นวายเต็มหัวอก แสดงมากิริยามารยาทดิ้นดีดเหมือนคนจะตายนั่น นี่แหละกิเลสบีบบังคับหัวใจสัตว์โลกเป็นอย่างนั้น หากันจำนะ ต้องได้ฝึกไม่ฝึกไม่ได้นะ ทรมานกันต่อสู้กันแก้ไขกัน ไม่แก้ไขปล่อยเลยจเลยมันก็เตลิดเปิดเปิงลงทะเลหลวงไม่มีค่ามีราคา สูงทั้งท่อนเขางัดขึ้นมา ถางมาเรื่อยใสกบระเบียบเป็นประโยชน์แก่ตึกรามบ้านช่อง และสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีแต่คนเป็นซุงทั้งท่อนไม่มีประโยชน์อะไร เราอยากเป็นซุงทั้งท่อนไหมถ้าไม่อยากเป็นซุงทั้งท่อนให้ฟิตตัวให้มีค่ามีราคาไปที่ไหนซุงทั้งท่อนนี้เป็นประโยชน์ไปหมดนะ งัดขึ้นไปเรื่อยที่ไหนเขาทำเป็นประโยชน์คนทั้งคนนี้ดีอยู่แล้วไปที่ไหนเป็นประโยชน์ไปหมด ถ้าไม่ดีอยู่ที่ไหนก็ไม่ดีจำมานะเอาละพูดเท่านั้นแหละเฮ้ยเหนื่อย เฮ้ยพูดว่าไงวันไหนก็พูดคนเก่าปากเก่าหูเก่า มันไม่มีของใหม่มาเนี่ยพอจะตื่นเต้นในการเทศ มันมีแต่หูเก่าเท่านั้นแหละ อะไรเนี่ยนี่ก็เขียนใบยุ่งมาแล้วหรือเนี่ย ฮะ อย่ายุ่งหรือว่าเข้าใจไหมล่ะ เขียนไว้เก่ง ติดไปหมดแถวนี้ตั้งแต่เข้ามาหน้าวัดให้เขียนว่าอย่ายุ่งมาตลอดไปเลย พากันเข้าใจหรือเราเขียนอย่ายุ่งอ่ะแต่ที่นี่น่ะเอาไปติดประกาศตามเสื่อตามหมอนของตนตรงไหนความขี้เกียจมากๆเอาไปติดไปตรงนั้น อย่ายุ่งกับมันความขี้เกียจมันเผาเรามามากแล้วให้ว่ากันเข้าใจไหมล่ะ ผู้ขำ ยุ่งนี้เวลายุ่งมาเถอะ ยุ่งอย่างนี้ยุ่งมาเถอะ ยุ่งอย่างอื่นอย่ายุ่งนะ
พ่อหลวงตาเจ้าค่ะวันนี้พระป่านัสลา2,000กับอีก70 บาทแล้วก็2 ดอลลาร์เจ้าค่ะ แล้วก็หน่อยคนที่ถอดเทปพ่อหลวงตานะเจ้า
นะ
หน่อยที่ถอดเทปพ่อหลวงตาเจ้าค่ะเขาฝากกราบถวายทองพ่อหลวงตา1 บาทเป็น
หน่อยเข้าใจแล้ว
บูชาคำสอนพ่อหลวงตาด้วย
เขาถอดเทปอยู่ที่สวนยังทำนะ
ที่เสียงแต่
หน่อยคนนั้นเทศที่ไหนมาเขาก็มาถอด สวนยังทำวันนี้เอาของดีให้ ของดีมีมากไม่ได้ ของดีไม่มีอะไรมาแข่งนะของดีต้องมีอันเดียวเข้าใจไหมเอาเราเป็นคนดีให้อันเดียวเลย เอาละพอที่จะให้พอ นี่9 โมงกว่าแล้วนะ นี่จะ กลับไปรถส่วนตัวของเราไม่ใช่เหรอ ฮะ ขับเป็นทั้งสองอย่างเลย มันขับเป็นแต่กล้วยหอมกล้วยไข่นี่ไอ้เนี่ย ถ้ากล้วยไข่กล้วยหอมเราให้โยนมาข้างหลังนะเราขับไปโยนกล้วยหอมกล้วยไข่มาข้างหลังพอหันหลังมาจะเหลือแต่เปลือกเขาจะ เพราะอะไร ก็ขับมันเพิ่งเสร็จมาเดี๋ยวนี้ก็คือหมดเหลือแต่เปลือกนี่แหละครับอันนี้ อะไรเดี๋ยวนี้ ให้ฟัง ยะถาวาดิวะหาปุราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุ สาเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวาทานเต อายุวันโนสุขังภาลัง
สาธุ
อันนี้เวลาอ่านตรงนี้แล้วเอาไปที่ไหนเนี่ยเอาไปส่งที่ไหนไปบ้างเนี่ย
ตอนนี้ออกอากาศเลยครับหลวงตาครับ
เนี่ยอันนี้ออกอากาศเลย
ครับออกอากาศสดเลยครับ
เอานี่เราก็ให้เลยพุ่งจากอากาศนี่เลยเอา ถึงกันแล้วให้เลย อันนี้ก็พุ่งเลย เข้าอากาศคืออะไรเข้าปากเลยเข้าใจไหม มันต้องมีแยกมีแยกสิ เอาละที่นี่พอ เอาละที่นี่เลิกกันละนะ ทุกวันนี้ทางมันดีแล้ววันนี้จะว่างอยู่หน่อยแล้วเพราะไม่ใช่วันอาทิตย์เช่นอย่างเมื่อวันอาทิตย์นี้ใครก็กลับใครก็กลับแน่นถนนเช่นอย่างวันนี้ไม่มีอะไร ก็ค่อยสะดวกสบาย เวลานี้มันทางสะดวกสบาย ถึงกันหมดเลย แต่ก่อนถ้าอยู่ที่ไหนที่ไหน มันเหมือนอยู่คนละทวีปนะเมืองไทยเรานี่แหละ แล้วเหมือนอยู่คนทวีปเวลานี้มันเหมือนอยู่ในครัวเรือนเดียวกัน มาได้หมดที่ไหนที่ไหนมาได้หมดเพราะทางมันดี ไม่ว่าภาคไหนภาคไหนมองดูท้ายรถที่ไม่ต้องมองดูคนมองดูท้ายรถรถนี่มาจากจังหวัดไหนจังหวัดไหนมองดูมันก็รู้ ไปไหนเวียงอ่ะ ตะวันกำลังเริ่มย้อนกลับเนี่ยตะวัน เริ่มย้อนกลับมาตั้งแต่มกรา เริ่มคืนย้อนคืนถึงเดือนกรกฎาคมเดี๋ยวย้อนกลับมาอยู่6 เดือน6 เดือน ก็มีเหลือข้างไม่กี่ตัว ลิงหมด มันออกไปนอกเขาฆ่าหมด
ครับ
เฟืองข้างมันไม่ออกไปมันอยู่แบบยังถูกก็ เฟืองลิงมันเกลียวเฟืองไปออกไปก็ฆ่าหมดเลย
เสือตัวใหญ่ยังอยู่ ที่ท่านอาจารย์จะเรียนเล่าให้ฟังฮะว่าเสือตัวใหญ่อาจจะตัวเดียวที่หลวงตาเคยเล่าให้ลูกศิษย์ฟังครับ
นั่นคือมันทำให้สงสัยด้วย
ครับ
มันทำไมถึงจะอายุยืนขนาดนี้นะวะ
เนี่ยอายุยืนนะ เสือ
ถ้าดูอุบายของมันแล้วเป็นเสือตัวนั้นเอง
ครับ
คือมันฉลาดมาก เสือตัวนี้ ตั้งแต่เรา ยังไม่บวช รอยมันขนาด มันผ่านไปผ่านมาเสือตัวนี้มันเริ่มฉลาดมาตั้งแต่โน้นแล้ว นอกนั้นออกมาไม่นานเลย ตายเขาฆ่าเลยยิงเลยตายเลยแต่ตัวนี้ไม่เคยจะฆ่ามัน มันฉลาด ไม่คุ้นกับคน ฉลาดมาก คือมันไปกัด สัตว์บ้านเขาเนี่ยเช่นกัดวัวกัดควายอย่างเงี้ย เช่นกัดอยู่ในป่า ถ้าคนไม่ไปเห็นไม่ไปรู้ ว่า ควายตัวนี้ถูกเสือกัดแล้วมันจะ มากินจนกระทั่งหมด คือก่อนที่จะเข้ามากินซากเนี่ย นี่ซากเมื่อซากวัวซากควายก่อนที่เขาจะมากินเขาต้องเดินตะเวน พอได้กลิ่นคนปั๊บหลบหนีไปเลยไม่เข้า เขาก็ จะมาดูกลิ่นซะก่อนนะนี่เขาฉลาด คือก็ไม่มีกลิ่นคนแล้วเขากินคนหมด ถ้าไปตัดที่ตรงไหน คนถูกคนไล่หรือคนอะไรเท่านั้นไม่กลับมาอีกเสือตัวนี้ตั้งแต่นู้นมาเป็นอย่างนี้ ไม่คุ้นกับคน ก็กลัวคนก็กลัวอย่างนั้นแหละ แล้วก็ถือว่า คนนี้ไม่ใช่อาหารของมันว่างั้นเถอะ
ครับ
ถือเป็นภัยต่อมัน นี่แหละเสือตัวที่อยู่วัดท่านเรียนเนี่ยมาพูดแล้วมันเข้ากัน เสือตัวใหญ่มากวะ ก็เราก็สงสัยเราบวชมานี่70 ปีแล้ว เสือนี่มันอายุเท่าไหร่เสืออายุของเสือประมาณเท่าไหร่ เราก็ไม่เราสงสัยอยู่ว่ามันทำไมจะอายุยืนขนาดนี้เราว่าไงแต่วิธีการของมันเนี่ยฉลาดเหมือนตัวนั้นแหละ มันอายุของเสือนี่ประมาณเท่าไหร่ อายุขัยของเสือนะ
ต้องไปถามผู้รู้ก่อน
ใครรู้ไหม อายุมันประมาณเท่าไหร่
แต่ถ้าช้างเป็นร้อย
ถ้ามันถึงจะถึง80 ปีได้แล้ว
นะ
เราเชื่อ ว่าเป็นเสือตัวนั้น กับคนที่เจอเรื่อง ไม่ทำพวกสัตว์พวกอะไรของคนไม่เข้าไปทำมันระวังนั่นแหละเป็นอย่างนั้น กับคนอย่างนี้มันแก่มากแล้ว
ครับ
มันก็หลีกเลี่ยงกับคน เหมือนเป็นสัตว์บ้านไปแล้วอย่างนี้ มันก็หลาดมาก เสือเป็น เราจะถามนายพรานคนหนึ่งอยู่นี่ นายพรานคนนี้เขาเพิ่งเสียไปสัก7-8 ปีมั้ง ก่อนที่เขาจะตายเลยพูดไปเรื่องอะไรไปสรุปเสือตัวนี้ อะไร ไอ้เสือตัวเสือใหญ่ตัวนี้เสือโคร่งตัวนี้คือตัวฉลาดนั่นแหละ มันยังมีชีวิตอยู่ไหมเพราะรู้กันเดียวกันทุกคน โอ้ยยังอยู่นะเขาว่ามันนะบอกว่ายังอยู่นะว่าลอยเท่าปากถังเขาว่าปากถัง ลอยมันใหญ่ ถ้าว่าจะเป็นตัวนั้นเราก็ไม่แน่ใจ
ครับ
มันทำไมจะอายุ
แต่เอาคำพานที่ว่านะฮะ7-8 ปีนี่ ว่าเขาบอก เขากราบเรียนหลวงตาเมื่อ7-8 ปีใช่ไหม ช่วงระยะ7-8 ปีนี่ก็อาจจะใช่นะครับ
อันนี้หมายเขาว่าเขาตายตอนนี้เขาพูดให้เราฟังก่อนอย่างนี้
อ๋อก่อน เรือ 7-8ปี
แต่ในช่วงนี้มันก็พอเฉลี่ยถึงกันได้อยู่นะ
ครับ
แสดงว่ามันอายุยืนอยู่ว่างั้นเถอะ
ครับ
มันก็นั่นแหละ ไป เรา